แล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ
ไม่ธรรมดานะคะ
ที่คาดผมนะเสื้อในเสื้อนอก
ต่างหูอีก
มีทุกอย่าง
และกางเกง
กางเกง
นะคะ
ของแม่
รองเท้าอ่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะคุณ
FC ส่งมาให้
นั่นเห็นไหมทุกอย่างนะเป็น
อา พรนะคะ
นำเข้า
สวัสดีจ้าขอบคุณเช่นกัน
จากต่างประเทศนะฮะเห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยนะคะแม่ออฟนะคะ
ไม่ธรรมดานะแม่ออฟสวยมากนะฮะ
เอารองเท้ามาจากต่างประเทศเนี่ย
แม่อ้วนชวนคุยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
ช่องที่ 32ช่องที่
ถ้ากลับไปเมื่อวานนี้ก็เซอร์ไพรส์สี่กล่องชุดใหญ่ดิ
33นะพ่อเปากับแม่ออฟ
โอ้โหเนาะ
ได้หลายค่ะ
ได้เซอร์ไพรส์นะคะสี่กล่องใหญ่นะคะแม่ออฟเนาะ
ไม่แต่ได้หลายแล้วของคนดีเหรอเนาะ
ใส่นะ
ไม่ธรรมดา
รู้จักไหมว่าเมียผู้ใหญ่แข็งนะเขาถึงให้เยอะ
โอ้โห
สาเราไปเดินซื้อเซเว่นเมื่อวานคู่ละ 25 บาทนะ
คุณนะคะ
ก็เอาไว้ใส่
ตินันนะคะเนาะขอบคุณค่ะ
อันนี้เวลาออกงานก็ใส่สวยหน่อยเนาะเสือเนาะ
ใช่แล้วแม่ออฟหุ่นดีนะคะ สวยด้วยนะคะ ใส่อะไรก็พอดีพอดี
นี่ต่างหูสวยไหมสมองสวย
3 วันแล้วนะคะ เห็นแม่ออฟสวยนะคะ
ต่างหูด้วยเหรอ
อุ้ยมุกนั่นน่ะมุกสั่งมาโดยตรงเลยนะคะ
นี่ อันนี้เขาเตรียมมา
ต่างหูก็นำเข้านะฮะ
ถ้าอันไหนใส่ไม่หมดก็แบ่งยายด้วยเด้อ
เขาเตรียมมาเล่น TikTok เลยนะเนี่ย
<laughs> เตรียมมาเล่น
นะ
TikTok
เห็นไหม
แม่ออฟนะคะ เท่มากเลยนะคะใช
ดูสินี่ดูสิตัวเองเอาโพส
่นะคะ เท่มากเลยนะคะ
โอ้โหเป็นไง
ว้าว
โอ้สวย
โห
สวยสุดๆอ่ะ
โอ้ยเอามาลง TikTok ยังไง
เสียงหัวเราะแม่ออฟนะคะ สนุกสนานนะคะร่าเริงเหมือนเดิม
เมื่อวานที่พี่แดงว่าไงนะเมื่อวานที่สาวๆสวยใช่ไหม
อ่า สวยกันสุดๆโอ้โห
อันนี้ก็สวยค่ะ
ขอบคุณ24 ท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยจริงๆนั่นแล้ว
สมอนจะไปนอนไหม เมื่อแรง
เข้าไป
อ้าวก็คุณก็ส่งมาให้มันละหมดแท้
มันหมด
อ่า
มันเหลือ
มุกเลยแล้วน่ะนะมุก
ก็แบ่งยายใส่แค่นี้
อันนี้นะบอกใช่
สวยๆนะคะโอ้ยายก็อยากสวยกับแม่
เดี๋ยวดูให้
จากอันดามันเลยนะเนี่ย
ออฟด้วยนะคะ
เขาไปงมอยู่ในสมุทรอันดามันบอก
เออ
แรงจ่ายไม่ใช่เหรออยากก็
มาจากอันดามันเลยมุก
ด้วยสิ
เงาเลย
โอ้
แล้วนี่
คิดอยู่
อ๋อเสื้อกันหนาวก็มี
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้า
ส่งมาให้ทั้งหมด
แม่นั่นแล้ว
ป้าที่ดีแท้
ดีเถอะเด้อพี่สาวอยู่นู่น
โอ้ยดีใจเด้อ ป้าเงินขึ้นหลายแท้
มันเป็นให้เงินพร้อมบ่
มันคือว่าใส่แบ่งพันมาให้จักใบนะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ20
โอ้เป็นยังอันนี้ก็โอ้
โอ้ย
ท่านค่ะ
มีค่ามหาศาลแล้ว
แค่นี้ก็หรูแล้วเนาะ
รู้แล้วรู้แล้ว
หรูมากเลยนะคะเพราะว่าดูแต่เสื้อนะคะน่าจะแพงมากเลยนะคะเนาะ
ใจไปถึงแล้วเปิดกล่องมาดีใจเลยดีใจเลยยายก็เข้าไปดูคลิปเจ้าเปิดอยู่เด้อ
โอ้คลิปนี้ฟังได้เมื่อคืนนี่นะ
หลายหมื่นแล้วใช่ไหม
แล้วก็หลายหมื่นดอกได้พันก็ดีใจแล้ว
แมนเนาะแมนเนาะขอบคุณนะคะขอบ
ถ้าพันสองพันก็ดีใจแล้ว
เพราะว่าเราไม่เคยได้นะแม่ถิน
จ้า
สวัสดีค่ะ
เราได้แค่นี้เราก็ดีใจเนาะ
โอ้ยดีใจสุดขีดแล้ว
แม่ออฟยืนก่อนนะเดี๋ยวเสือจะขอปก
จ้าจ้าขอบคุณนะ
แม่เอามานี่เดี๋ยวยายจะพา
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
โอ้โหสุดหล่อสุดหล่อจะเข้าด้วยนะคะ
งานดารา
แม่ยืนตรงนั้นแหละ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
โอ้โห
สวยแล้วบอสมอน
สวย
จะเห็นไม่เห็นแลนมา
ดีจ้าได้ ปลูกบ้านแล้วนะ
นะ
เสือจะนอนนี่บอกแมลงอ่ะ
คะขอบคุณค่ะ
ฮะ
จะกลับไปน้ำแม่นี่แหละ
ครับครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปไลฟ์ EP ที่7
ฟ้าอีพี่ที่กี่ตัว
หือ
เดี๋ยว
พี่เท่าไหร่ก็
เจ็ด
ป้า
ตอนนี้เรามาหลบฝนนะฮะ
ขอบคุณ 16 ท่านนะคะ
อยู่ที่อาคารตรงด้านหน้านะที่ทำการศาลจังหวัดมุกดาหาร
ขอบคุณเช่นกันค่ะแม่ถิ่นก็จะเอา 500ไลค์ก่อนนะคะถึงจะลงไลค์นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีสาวสวยคนหนึ่งนะฮะ
โหพี่เสือ โห
เหมือนจะกลับมาจากต่างประเทศนะฮะ
มาจากเยอรมัน
เหมือนเพิ่งจะลงเครื่องมาสดๆร้อนๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะดูนะเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่ง
โอ้พี่เสืออ่านนะคะบ่าวอ้นต้นค่ะ
หูรองเท้า ที่คาด
บ่าวอ้น
โอ๊ย
ผมนะชุด
ต้นมาแล้วนะคะมาให้แม่ได้500ไลค์นะคะแม่จะลงแล้วขึ้นใหม่นะคะ
สมอนอยากได้สมอนอยากได้
งามมากเลยนะ
โอ๊ย
ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
โหไม่ธรรมดานะคะ
พี่แดงถึงกับอึ้งเลยนะฮะ
เลยนะครับ
อึ้งแล้วนะคะ
เห็นไหมครับ
ถึงขั้นงง
โอ้โหพี่แดง
ขอบคุณค่ะคุณหญิงเล็กพันบุตรค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยชุดนี้ได้แต่ใดมานะทำไมถึงงามขนาดนี้
อ๋อ พี่สาวส่งมาให้จากกรุงเทพ
พี่สาวส่งมาให้
โอ้โหจากต่างประเทศ
อ๋อ
สวยจริงๆนะคะเนาะ
จากเยอรมันก็มีจากสหรัฐก็มี
นั่น
ฝากช่องด้วยนะคะแม่บุญถินจ้าค่ะ
ไม่ธรรมดานะฮะแม่ออฟ
ยังใส่
แม่อ้วนชวน
นี่นะฮะ
ไม่หมด
คุยนะคะ
FC ทั่วโลก
ขอบคุณเช่นกันนะคะแม่อ้วนชวนคุยนะคะฝากด้วยเด้อ
ส่งชุดสวยๆมาให้นะครับ
FC คุณลุงคุณป้าทั้ง17ท่านนะคะเนาะ
นี่มัน import เข้ามาเลยนั่น
กระเป๋าอะไรล่ะกระเป๋าอะไร
ฝากไปเติมไลค์เติม
แค่จะส่งมาให้
ที่เขา
มีกระเป๋าอีก
ยาย
กระเป๋าแบรนด์เนมก็มี
นั่น
โอ
กระเป๋าแบรนด์เนม
้
ลุยวีตองแล้วก็อะไรอีก
ก็มี นั่น
เยอะแยะ
เยอะเลยนะฮะ
อ๋อ รู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณ
ต้องไม่ได้ใส่
เนมเลย
15 ท่านนะคะ
ไม่เอาอันนี้เพราะว่ากลัวของแบรนด์เนมมันจะถึกหมักเพชร
ของแบรนด์เนมนะครับนี่
ต้องเอาแบบนี้ก่อนเพราะว่าช่วงฝน
ใช
ใช่ใช่หน้า
เดี๋ยวเอาไว้ออกงานต่อไป
่
หน้าฝนนะทนุถนอมไม่หมด
นี่คือความโชคดีอีกประการหนึ่งนะของการเป็นยู
อ้าวของดี
ขอบคุณ 18 ท่านค่ะ
ทูบเบอร์สายลุงพลเนาะนะครับ เราต่างได้รับ
เขาผลิตที่สหรัฐอเมริกา
กำลังใจก็สิ่งดีๆนะครับ จาก FC ทั่วโลกนะมอบ
เอาจริงนะพี่แดงจริงนะ
อเมริกาสั่งซื้อ
ให้เราเนาะนะ
นั่นๆของพ่อน่ะสหรัฐอเมริกาที่ใส่อยู่นั่นน่ะอย่าว่าเสื้อ
จาก
โอ
ตัดอ้อยเด้อก็จะบอ้กให้
ของพ่อเป่าก็จาก
มันของยี่ห้อ
เสื้อของอเมริกาเลย
สหรัฐนะคะ โอ้โห
เพราะว่า
บ่าวโรตีนะคะบ่าวโรตีคุณพรทิพย์
คุณแม่แกเป็นเชฟอยู่ที่นู่น
อ๋อเขาเป็นเชฟ
นะคะสูงสวยขอบคุณเช่นกันนะคะ
อ๋อคุณแม่ FC เป็นเชฟอยู่ที่อเมริกา
เสือก็กำลังนะคะท
ได้
แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าดีๆส่งมา
ำนะคะ
โอ้เป็น
ให้
โอ้ยเสือก็อยาก
ลังแกเอามา
เป็นลังเลยเหรอ
ได้กับแม่ออฟเนาะ
มีแต่ของยี่ห้อทั้งหมด
โอ้โห
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ
เห็นว่าเขาสั่งตัดที่ประตูน้ำนะ
นะคะของพ่อเอาก็สวยๆนะคะ
รอ
ฟังนะคะยูทูบเบอร์ป้ายนะคะสวยจริงๆนะคะแม่ออฟใส่ก็สวยจริงๆเนาะ
สวยนะฮะ คือแม่ออฟเป็นคนที่หุ่นดีรูปร่างดี
พอดีเป๊ะ ใช่
เสือ
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
แกงกินหิมะอยู่นู่นเหรอ
อะไรนะ
อยู่รถแม่นะเงินแกงกินหิมะ
อ๋อเก็บหิมะอีกแล้วใช่ไหมโอ้เมื่อวานหรือเปล่า
เออมันกิน
ไม่ได้ยินว่าอะไรนะ
อ๋อมันไม่
ขอบคุณค่ะ
มันแก
ละลาย
คุณพรทิพย์ขอบคุณนะคะปทุมธานีฝนก็ตกทั้งคืนเลยค่ะ
มันละลายมั้งก็จะใส่ เออเอามาเป็นลังขยะก็ไปหยิบเอา
ขอบคุณนะคะนี่นะคะพ่อออฟนะคะพ่อออฟก็อยู่ทางโน้นนะคะก็หล่อนะคะสวยหล่อนะคะไม่ใช่เสื้อตัดอ้อยนะคะเขาบอกว่าเนาะ
ตอนนี้เราก็มาหลบฝนนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะหลบฝนหลบฝนนะคะขอบคุณค่ะบ่าวไมโลนะคะบ่าวไมโลนะคะตอนนี้ก็ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
พายุโดน
ก็หลบฝนอยู่ที่นี่กันนะคะ
แล้ว มา มุก
อ้าวบ่าวโรตีมาแม่ก็ได้แล้วเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ่าวไมโลนะคะมาเติมไลค์ให้กำลังใจแม่นะคะเหมือนเดิมเนาะ
มาบุกมุกดาหาร
ขอบคุณนะคะคุณอะไรเนาะค่ะให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมา3 ดวงนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ รอให้ พี่รองกับ โดนร้องเรียนเรื่องอะไรนะฮะ
มาให้กำลังใจนะคะแม่ออฟพ่อออฟก็มาถึงแล้วนะคะมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะมาเหมือนเดิมนะคะแม่อ้วนสะดวกสะดวก ว่างๆไปหา บ่าวหน่อย ขอบคุณนะคะน้องนี่นะคะ Channel
โดนเสียแล้ว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ถ่ายคลิปสิที่เรามันโดนเสียแล้วถ่ายคลิป
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะอ้าวตอนนี้นะคะมีถ่ายคลิปกันแล้วเนาะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สวยมากเลยนะคะพี่ลาวันนะก็ป้าท้ายบ้านพ่อออฟนะคะแล้วก็ แม่ออฟนะคะแล้วก็ยายสมรพี่แดงนะคะอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะ ส่งค่อยขาดนะคะท่านใดสนใจเนาะ
โอ้ตรงนี้สร้างรายได้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะส่งค่อยขาดนะคะส่งค่อยขาดก็มาเติมไลค์ให้แม่แล้วตอนนี้ก็ได้นะคะ509ไลค์แล้วนะคะมาเด้อมาเติมไลค์ให้กำลังใจแม่ๆนะคะ
ตรงนี้สร้างรายได้ อันไหนจำได้บ้าง
ตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมนะคะดีครับแม่ทินดีค่ะขอบคุณนะคะลูกชายสุดหล่อนะคะสารพัดบ่าวดีจ้าขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเติมไลค์เติมไลค์ค่ะให้กำลังใจนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ดีครับข้าวขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ20ท่านค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆ
สาริกาไร้รังเจอลิขสิทธิ์ ได้ เพลงสาริกาไร้
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญทินกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ร้องว่ายังไง ก็จะได้เลยทุกคน คือไม่เคยได้ยินเพลง